สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาดูตัวนี้กันครับ ตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ ระบายความร้อนนะครับสิบสองโวลต์นะครับ เคยเห็นนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มอเตอร์ระบายความร้อนนะครับ เห็นไหมครับ เราจะมาทำตัวนี้ ระบายความร้อนนี้นะครับเราจะมาทำเป็นมอเตอร์บัสเลสเราจะแปลงนะครับ แปลงให้เป็นมอเตอร์บัสเลสนะครับ แล้วก็มา speed control นะครับ ครับรื้อออกมาแล้วนะครับ แกะไม่ดีครับแตกหมดเลยครับ ตรงนี้รื้อออกทองแดงออกไปแล้วนะครับแกะออกมาไม่ดีครับแตกร้าวหลุดนะครับ เดี๋ยวจะใบนะครับโครงแตกมาแล้วนะครับแกะมาดึงดึงตัวนี้ออกมานะแน่นนะครับดึงแตกเลยครับแต่ก็เหลือแค่นี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ครับ จะอธิบายฟังว่าพันอย่างไรนะครับให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับ N ใช่ไหมครับ N จะหมุนขวาใช่ไหมครับที่เคยทำกันนะครับที่ดูคลิปของผมไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น S ใช่ป่ะแต่ตัวนี้เป็นเป็น N หมดนะครับ N N สี่ภูเนี่ยสี่ภูขึ้นมาเนี่ยที่พันทองแดงเนี่ยนะครับเป็น N หมดนะครับ จะหมุนขวาทั้งหมดนะครับเข้าใจนะครับหมุนขวาทั้งหมดหมุนขวาหมุนขวาหมุนขวา เข้าใจนะครับหมุนขวาทั้งหมดนะครับไม่มีสลับนะครับไม่มีซ้ายขวาซ้ายขวานะขวาเดียวนะครับเข้าใจนะครับ พันอย่างไรก็นี่นะครับ ขึ้นอย่างนี้แล้วก็พันนี่ขวาอย่างเดียวครับ พันไปขวา นี่ก็ขวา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 สี่สี่สี่ภูนี่ขวาหมดนะครับเข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ดูซ้ำนะครับ เราจะมาเริ่มกันนะครับ พันจริงนะครับ อย่างที่บอกนะครับหมุนขวานะครับใช้กดลวดนะครับ ศูนย์ จุดสี่ มิลนะครับ ศูนย์จุดสี่ มิลนะครับ ศูนย์จุดสี่ มิลนะครับ หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็พันเลยนะครับ จะพันพันตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยรอบนะครับ หนึ่งร้อยรอบนะครับ นี่แหละครับหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยรอบนะครับ พอได้แล้วก็ดึงมานี่ครับดึงลงมานะครับมาคู่กับตัวนี้ครับปลายจนมันปลายตัวเนี้ย แล้วหักขึ้นไปครับ หักขึ้นไปเข้าที่ ชุดที่สองนะครับ ผูกที่สองแล้วชุดที่สองนะครับตรงนี้นะครับอีกหนึ่งร้อยรอบนะครับ ถ้าไม่เข้าใจดูซ้ำนะครับ นี่ครับ ผูที่สองนะครับ หนึ่งร้อยรอบนะครับ เหมือนเดิมนะครับดึงขึ้นมานะครับ และหักขึ้นไปนะครับและเข้าภูที่สามนะครับ แล้วก็พันต่อนะครับ อีกหนึ่งร้อยรอบนะครับ ไม่เข้าใจดูซ้ำนะครับ ครับภูที่สามนะครับเสร็จแล้วนะครับ ภูที่สามถ้าภูที่สี่เนี่ยจะลงมานี่ใช่ไหมครับจะมาพับขึ้นไปนะแต่เราไม่พับนะครับ ภูที่สี่นี่เราต่อเลยนะครับ พันไปต่อเลยนะครับ เราไม่ลงมันนะครับเราพันต่อเนื่องไปเลยนะครับเราบอกมานี่เลยครับเนี่ยมองเห็นนะครับมานี่เลยครับ พันแบบนี้เลยนะครับ เข้าใจนะครับ ภูที่สี่ไม่ลงมานี่นะครับเข้าใจนะครับ ต่อมานี่เลยนะครับ ต่อเข้าไปพันเลยครับ ภูที่สี่นะครับ พันไปเลยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจดูซ้ำดูซ้ำๆนะครับ ตรงนี้นะครับมีรอยพลาสติกอยู่นะครับผมใช้ต่อนะครับเส้นหลุดขาดนะครับแล้วผมก็ต่อเชื่อมบัตจี้ต่อแล้วก็ อันนี้แปะไว้เพื่อไม่ให้มันช็อตกันนะครับ ใช้ได้ครับ ครบแล้วครับสีพูนะครับ นี่ปลาย ปลายชุดที่หนึ่งปลายภูที่หนึ่งครับ อันนี้ต้นนะครับโทษทีอันนี้ต้นนะครับอันนี้ปลายนะครับชุดที่สี่ที่สี่นะครับแล้วก็มามัดรวมกันนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีสามสายใช่ไหมครับ คือมาต่อตัวนี้นะครับ speed control นะครับ ขูดนี่นะครับ ขูดทองแดงแล้วบัดจีนะครับ ทั้งสามสายนี่นะครับ เป็นเช่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาต่อกันแต่ที่นี่มันไม่มีที่จับนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ต่อตรงนี้นะครับ จับไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้นะครับ นะครับผม เนี่ยไม่มีที่จับจับไปหลุด เดี๋ยวต่อแบบนี้นะครับ ครับเรามาต่อกันเลยนะครับ เรามาลองกันนะครับ มาลองกันดูนะครับ ลองดูกันนะครับ ครับผมก็ดัดแปลงมาจาก มอเตอร์ ดี ซี นะครับ สิบสองโวลต์นะครับ ก็ลองทำกันดูก็ได้นะครับ ตามคลิปนะครับ ว่ามาทำเป็นมอเตอร์บัสเลสได้นะครับผม ตามคลิปนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ เจอคลิปหน้านะครับ